ที่ศูนย์ท่ารถท่าตะโก อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ จัดงานสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษา อำเภอท่าตะโก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องในวันอาสาฬหบูชา และเทศกาลเข้าพรรษา โดยมีนางสาวชุติพรเสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในการเปิดงานสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษา อำเภอท่าตะโก เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเพื่อดำรงรักษาสืบสาน อนุรักษ์ประเพณีอันดีงาม ของชาวท่าตะโก ให้คงอยู่คู่ประเทศไทย และเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมกันบำเพ็ญกุศล นำเทียนพรรษาไปถวาย ยังวัดต่างๆ ในพื้นที่อำเภอท่าตะโก ถือว่าเป็นงานประเพณีที่โด่งดังยิ่งใหญ่ ในแต่ละปีมีผู้คนมากมาย ตั้งใจจะไปรอชมขบวนแห่เทียนกันงดงาม การแห่เทียนพรรษาของอำเภอท่าตะโก เป็นประเพณีที่สำคัญของชาวอำเภอท่าตะโก จัดเป็นประจำทุกปีในช่วงเทศกาล วันอาสาฬหบูชา และเทศกาลเข้าพรรษา ชาวอำเภอท่าตะโกได้สืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษา มาไม่น้อยกว่า